สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป พลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับ มีพลังงานของ The High Priestess เป็นพลังงานแห่งความลับการปิดบังการซ่อนเร้นนะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง หรือการขยันตั้งใจมุ่งมั่นทำงานก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup การกลับมาดูแลความรู้สึกต่างๆ การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง การกลับมาถือถ้วยอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของคุณไว้นะ การกลับมาเหมือนอยากที่จะมอบถ้วยนี้ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่ใช่นะครับ มีพลังงานของเจ็ดดาบ กับอดีตอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานการหลอกลวงการพูดลับหลัง การทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่ อาที่จะมีพลังงานความที่มีคนที่เข้ามานะอาที่จะเป็นพลังงานความเติมเต็ม เป็นพลังงานความเอาใจใส่นะครับ มีพลังงานของ The Hermit เป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างในตัวของคุณกับอดีตที่ผ่านมา กับการฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะ กับความเผชิญหน้ากับการมุ่งมั่นไปข้างหน้า การฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆ ข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานในความคิด เป็นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่เข้ามาให้คุณอาจที่จะต้องเป็นพลังงานแห่งการเลือกโอกาสใหม่ๆนะโอกาสแห่งการ เข้ามานะมีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ โอกาสแห่งการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ความรักที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของจัสติก เป็นพลังงานของความยุติธรรม เป็นพลังงานของความเท่าเทียม เป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิด ถ้ามีพลังงานของไพ่จัสติกเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานแห่งการจัดระเบียบวางแบบแผน ถึงเรื่องอนาคตต่างๆของคุณนะอ่าเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบและวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ ชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานของเกโบนะครับ เป็นพลังงานของคนที่ อ่าเกโบนะครับ เป็นพลังงานของการ งานแต่งอ่างานแต่งงาน ตกลงปรงใจอะไรบางอย่างนะครับอ่าเป็นพลังงานแห่งการ งาน มั่นงานหมายอ่าเป็นพลังงานแห่งการที่เหมือน เริ่มต้นแห่งคำสัญญาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งคำสัญญานะอาอาจที่จะมีคนที่เข้ามาสัญญาอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับ ชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะมีพลังงานสิบใบนะครับ เป็นพลังงานแห่งการจบเลิกลากับบางสิ่งบางอย่างมา เป็นพลังงานของ การที่เหมือนเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับตัวของตัวเองนะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นการกลับมาเห็นคุณเห็นค่า จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะ อขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของ The Fool นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่ศูนย์ การเป็นอิสระอิสระในตัวของตัวเองนะครับ การเหมือนมันมีพลังงานของ The Hermit เป็นพลังงานแห่งความโดดเดี่ยวนะการที่อาจที่จะมีพลังงานของ The Hermit เนี่ย อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่าง นะครับในตัวตนของคุณนะ มีพลังงานการก้าวเหรียญการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ มีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของ ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรม การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมกับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้ มีพลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังกับอดีตมา การกลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวของตัวเอง การกลับมาคิดอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานแห่งความทุ่มเท The Chariot เนี่ยเป็นพลังงานของชาวต่างชาติ ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเดินทางไปข้างหน้าของคุณ ความอดทนและความพยายาม และความตั้งใจต่างๆของคุณนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ ในตัวของตัวเองนะครับ มีพลังงานของสองดาบ การปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง หรือกับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะมีพลังงานการลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานแห่งความเหมือน คนที่ขยันนะคนที่ขยันทำงานตั้งใจ นะครับ มีพลังงาน ที่จะเป็นพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การอธิษฐานขอพร มีพลังงานของ Knight of Cups เป็นพลังงานของ Queen of Swords นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะมีพลังงานการอธิษฐานขอพรต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในการคำอธิษฐานขอพรนะครับ จะมีพลังงานของโอกาสดีๆเข้ามานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะที่จะมีพลังงานการไปไหว้พระนั่งสมาธิสวดบทที่คุณอยากสวดหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำทางโอกาสแห่งการกัลยาณมิตร คู่แห่งอดีตเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นคู่คนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกัน เป็นคนที่เข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับ กับอดีตที่ผ่านมาคุณก็คงเคยพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาและกับปัญหาที่ผ่านมา มันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆของคุณการเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็งและชัดเจนข้างหน้าของคุณ ก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งความคิดถึงนะเอ่อเป็นพลังงานแห่งความวิตกกังวลเป็นพลังงานแห่งความคิดถึง ยังมีคนที่คิดถึงอยู่นะ มีพลังงานของจัสติกนะ ความเท่าเทียม มีพลังงานของสิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความพยายามกับความทุ่มเท กับความที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันได้ที่ได้กลับมาอาจที่จะเป็นพลังงานความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังและความเสียใจ ความหนาวเหน็บมันยังมีบาดแผลในหัวใจกับความรู้สึกต่างๆของคุณอยู่นะ อ่า กับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมายังมีบาดแผลในความรู้สึกกับสิ่งที่จบมาจากสิ่งที่เลิกลามา จากการที่เราอาจที่จะมีพลังงานการแตกหักนะ อ่า อาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ การกลับมาดูแลตัวของเราเองนะ อ่า คนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่คนที่มีสิ่งที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ โอกาสแห่งการเริ่มต้นกันและกัน เอาใจใส่และเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมีพลังงานแห่งการที่อาจที่จะมีพลังงานความลับ การปิดบัง การซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะครับ หรือการกลับมาดูแลตัวของตัวเองก็ได้ การกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเอง การกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง การมองถึงอนาคตและเป้าหมายต่างๆของคุณอยู่ช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของโอกาสที่ดีนะ เข้ามาให้คุณเลือกนะ อ่าขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของสิบดาบนะ มีพลังงานของความเจ็บความผิดหวัง ยังมีพลังงานของความเจ็บนะ มีพลังงานของ King of Pentacles นะครับ ที่จะมีพลังงานคนที่เข้ามาคอย support คอยดูแลนะครับ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการวางแผนถึงเรื่องอนาคตมองถึงสิ่งต่างๆทางด้านการเงินของคุณหรือกับการเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ทำให้เราเรียนรู้ไปข้างหน้านะครับ มีพลังงานการ move on ออกมาเป็นพลังงานของความสำเร็จความสุขความสมหวังนะครับ เป็นพลังงานของ The Sun เป็นไพ่แห่งความสำเร็จโอกาสแห่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในสิ่งที่คุณทำไว้ จะมีพลังงานแห่งความประสบความสำเร็จ มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนในโอกาสแห่งเส้นทางแห่งชัยชนะของคุณนะครับ มีพลังงานของสี่ไม้เท้า มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นนะ เริ่มต้นความรักพบเจอความรักนะครับ เริ่มต้นอาจที่จะมีพลังงานการติดต่อสายออนไลน์ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup อ่า มีพลังงานแห่งการกลับมา โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองนะครับคนที่ใช่อาจที่จะมีพลังงานของคนที่เป็นชาวตุลลัคนาตุลก็ได้นะที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับพร้อมที่จะทุ่มเทและพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันแต่คนที่เข้ามาเนี่ยคุณจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกละกับการที่กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งความเจ็บยังที่ยังมีความรู้สึกที่ยังมีกำแพงกับความรู้สึกบางอย่างยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับคนคน หนึ่งก็ได้นะกับความรู้สึกที่เดินที่ผิดหวังและเสียใจมาคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยผิดหวังมาเหมือนกันเคยที่เสียใจมาเหมือนกันเข้ามาอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ เข้ามาเติมเต็มนะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเอาใจใส่กันและกันนะครับ ดูถึงความพยายามของคนที่จะเข้ามาเริ่มต้นกันและกัน จะมีพลังงานของสี่ไม้เท้าเนี่ยจะมีพลังงานแห่งการที่เป็นการ สร้างหลากรากฐาน กันและกันนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่เหมือนมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตต่างๆความมั่นคงถึงกันและกันนะครับเป็นครอบเป็นครัวกันนะ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับสามดาบมีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานแห่งจักรวาลเนี่ยจะนำทาง คนที่ใช่ เข้ามา เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเทความรู้สึกต่างๆลงสายน้ำไปแล้วกับความรู้สึกที่ผิดหวังกับความรู้สึกที่เศร้ากับความรู้สึกที่เสียใจกับคำพูดของคนคนหนึ่งหรือการที่ดึงเราไปอยู่ในสถานการณ์มือที่สามกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานความลับหลอกลวงซึ่งกันและกันตกเป็นรองเขาก็ได้นะครับมีพลังงานของความเครียดความกดดันโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันส่งก่อนสเตนเป็นพลังงานของคนแกร่งคนเข้มแข็ง คนที่ดูแลตัวของตัวเองนะอ่าดูแลตัวของตัวเองพร้อมที่จะปกปกป้อง กับคนที่คุณรักกับคนที่คุณเอาใจใส่นะครับอ่ามีพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ชาวกุมลัคนากุม นะจะเข้ามาเป็นครอบเป็นครัว มาเป็นเหมือนโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณนะครับของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือคนที่เคยบล็อกกันไปเคยปิดกั้นกันไปคนที่มีกำแพงกันไปก็ได้นะครับ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ The World เป็นพลังงานการเรียนรู้ นะเป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายนะครับเป็นพลังงานของชาวต่างชาติได้ มีพลังงานของคนที่อาที่จะเป็นพลังงานความเป็นผู้นำนะคนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานความผู้นำคนเก่าๆคนเดิมๆ มีคนที่คิดถึงนะ คิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในสิ่งที่รอกันมานะครับมีพลังงานของ Queen of Swords อาจที่จะมีพลังงานความเด็ดเดี่ยวและชัดเจนอาจที่จะ ยังไม่กล้าหรือเปล่ากับอดีตที่ให้ไปอาจที่จะมีพลังงานแห่งการเคยให้โอกาสเขาแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอาจที่จะถือดาบของเราเด็ดเดี่ยวและชัดเจนไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะครับกับสิ่งที่คุณเคยรอคอยมากับความทุกข์กับความเศร้ากับความเสียใจกับความผิดหวังกับคนคนหนึ่งกับการจบกันออกมามีคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะวนกลับมานะครับคุณคือคนที่เคยดูแลเขาคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณคือคนที่ เคยทำเพื่อกันและกันอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันอยากกลับเข้ามาถือ หัวใจกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ของชาวธาตุดินกันพิสมกรนะครับมีพลังงานแห่งการอยากที่จะเข้ามาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลา กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคย เป็นคู่กันและกันเคยทำอะไรด้วยกันเคยเรียนรู้กันมาและกับความรู้สึก กับประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณจะรู้ได้กับความรู้สึกของคนคนหนึ่งพวกคุณเคยเรียนรู้กับนิสัยของเขามาแล้วก็ได้นะอ่าอยากที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่าง ชัดเจนซึ่งกันและกันหรือถ้ากลับเข้ามาเนี่ยอาจอาจที่จะ ต้องเป็นการที่ปรับความเข้าใจกันนะ อาจที่จะอย่าใช้อารมณ์นะอ่า ดูถึงความชัดเจนดูถึงสิ่งต่างๆซึ่งกันและกันนะครับ ดูถึงความชัดเจนดูถึงความเท่าเทียมซึ่งกันและกันเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นคนที่เอาใจใส่กันและกันเติมเต็มในหัวใจนะครับ ขอดู พลังงาน สรุปและแนะนำครับ มีพลังงานของ Eight of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่สิบเหรียญเป็นพลังงานแห่งความมั่นคงทางด้านการเงิน นะ สิ่ง ที่จะมีพลังงานของเงินเก็บมากขึ้นเงินก้อนที่จะได้รับช่วงนี้ของชาวธาตุ ดินกันพฤษภกรนะครับมีพลังงานการเลิกลาการหย่าร้างกับสิ่งที่ผ่านมานะ ความรักช่วงนี้ที่จะเป็นพลังงานของ การที่การกลับมาถือความรู้สึกต่างๆการกลับมาวางแบบแผนในอนาคตของคุณการมองถึงความมั่นคงต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิ่งต่างๆเรื่องเงินเรื่องงานเรื่อง เงินเรื่องงานของคุณอยู่ตอนนี้นะครับมีพลังงานของ เดวิลนะครับเป็นพลังงานแห่งการติดพันธนาการกับความรู้สึกกับความหลอกลวงแต่ตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งความหลอกลวงกันอยู่ด้วยนะ อาจที่จะติดต่อสื่อสารกลับมานะครับมีพลังงานของ หกไม้เท้าสู่เส้นทาง กันและกันนะครับมีพลังงานของ สิบถ้วยเป็นพลังงานความเติมเต็มเป็นครอบเป็นครัวเก้า ควีนเหรียญนะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่อาที่จะอยากเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะ อยากที่จะกลับเข้ามาถือความรู้สึกต่างๆ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอย support ซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุน้ำช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของคน ที่ เก่าๆของคุณก็ได้นะ เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก ถ้าเป็นพลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกัน เรียนรู้และพัฒนาเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับ ชาวธาตุดินกันส่งมาก่อนนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ